ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพินัยกรรมชีวิต พินัยกรรมชีวิตคืออะไร ก่อนที่จะไปทำความรู้จัก พวกคุณลองตอบคำถามเหล่านี้กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 คุณรู้ใช่ไหมคะว่าคนเราทุกคนเกิดมาต้องตาย แล้วคุณเคยคิดถึงความตายของตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ ข้อที่ 2 ถ้าวันหนึ่งสุขภาพของคุณแย่ลง สภาพแบบไหนที่คุณจะยอมรับไม่ได้ ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณเจ็บป่วยหนัก คุณอยากใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายอย่างไร ซึ่งคำถามเหล่านี้นะคะ เชื่อว่ามันเป็นคำถามที่ตอบยากค่ะ ถ้าคุณเคยตอบคำถามพวกนี้กับตัวเอง แสดงว่าคุณเคยได้รู้จักกับการวางแผนดูแลตัวเองล่วงหน้ามาบ้างแล้วนะคะ เชื่อไหมคะ ว่าคนไข้ที่นอนอยู่ในห้อง ICU เราไม่เคยรู้เลยว่าเขาต้องการอะไร การรักษาที่เขาได้รับการดูแลเป็นสิ่งที่เขาอยากได้รับเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตหรือเปล่า การตัดสินใจเหล่านี้จะไปอยู่ที่ครอบครัวของคนไข้ บางคนอาจ ลำบากใจในการตัดสินใจ บางคนอาจรู้สึกผิด ซึ่งจริงๆ สิ่งที่เราได้รับในบั้นปลายชีวิต โดยที่เราไม่ได้วางแผนมาก่อน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่คนที่อยู่ข้างหลังอาจจะจำเป็นต้องมอบให้เรา เพราะเขาหวังดีกับเรา การวางแผนดูแลตัวเองล่วงหน้าคืออะไร คือกระบวนการวางแผนสุขภาพที่ทำไว้ก่อนที่ผู้ป่วยจะหมดความสามารถในการตัดสินใจ หรือเข้าสู่ระยะท้ายของชีวิต อาจเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ โดยกระบวนการทำเราจะใช้การพูดคุยปรึกษากัน มีผู้ป่วยครอบครัวและทีมบุคลากรทางสุขภาพ กระบวนการวางแผนดูแลล่วงหน้าจะใช้กระบวนการสนทนาพูดคุยแบบใดก็ได้ อย่างเช่น ผู้ป่วยพูดคุยกับครอบครัวและทีมบุคลากรทางสุขภาพ 2. ผู้ป่วยอาจทำด้วยตนเอง 3. ผู้ป่วยปรึกษาสมาชิกในครอบครัว และ 4. ผู้ป่วยสามารถพูดคุยปรึกษากับบุคลากรทางสุขภาพ การวางแผนดูแลล่วงหน้าโดยหลักการก็คือการวางแผนดูแลตั้งแต่วันที่ยังสามารถตัดสินใจได้ ในวันที่ยังมีสติ ในวันที่ยังมีการรับรู้ และเลือกแผนการดูแลให้ตัวเองในวาระสุดท้ายของชีวิตได้ หากเวลานั้นมาถึงจริงๆ เราต้องการให้ครอบครัวหรือว่าทีมสุขภาพดูแลเราในรูปแบบไหนอย่างไร ในกระบวนการพูดคุย ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำเป็นเอกสารแสดงเจตนา เรียกสิ่งนี้ว่าพินัยกรรมชีวิต คือเป็นการบันทึกการวางแผนดูแลตัวเองล่วงหน้าที่ผ่านการพูดคุย เป็นเอกสารทางกฎหมาย เราอาจจะใช้สมุดเบาใจในการบันทึกแผนการรักษาล่วงหน้าของตัวเอง ซึ่งการวางแผนดูแลตัวเองล่วงหน้า เราจะมีการทบทวนกันเป็นระยะระยะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วเสร็จเลย เมื่อมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไป จะมีการทบทวนติดตามแผนการดูแลล่วงหน้าของเรา ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะในการวางแผนดูแลตัวเองล่วงหน้านะคะ จะเหมาะกับทุกคนทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน และวัยสูงอายุค่ะ นี่นะคะเป็นตัวอย่างการเขียนพินัยกรรมชีวิตของนายแพทย์สุกิจ มหัทธนันท์ซึ่งรูปแบบการเขียนพินัยกรรมชีวิตของท่านนะคะ จะเริ่มจากการแนะนำตัว ท่านนะคะได้ระบุถึงนิสัยใจคอของท่าน เขียนถึงสิ่งที่ท่านอยากจะทำและเลือกแผนการรักษา การดูแลของท่านเมื่อท่านเจ็บป่วยในอนาคตค่ะ และในพินัยกรรมชีวิตของท่านนะคะ ได้เขียนถึงสิ่งที่ท่านปรารถนา สิ่งที่อยากจะบอกกับครอบครัว และท่านยังได้เขียนถึงการจัดงานศพของท่านเองว่าอยากจะจัดงานศพในรูปแบบไหน และสุดท้ายนะคะ การเขียนพินัยกรรมชีวิตนะคะ สามารถเขียนถึงการจัดการทรัพย์สินของตัวเองได้ด้วยเช่นกันค่ะ หรือเขียนถึงสิ่งที่ตัวเราเองนะคะ ต้องการที่จะสื่อสารในอนาคตค่ะ